ปั่นจำเป็นครับผม ดงไก่ครับผมเฮ็ดดงไก่ตำเครื่องก่อน ตำเครื่องแกงก่อน นั่นมือสากมาแล้ว มือสากมาแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวเฮ็ดดงไก่กินคุณไก่อยู่พุ่น เอามาซอยได้หัวหน้า
เนี่ย
โอ้
พอแล้วแต่
อ๋อมันต้องละเอียดไหม
ไม่ใช่หนูเห็นพี่จือนะ
ยังพูดรถด้วย
นี่พี่น้องไก่บ้านครับผม เดี๋ยวสิขวด เฮ็ดดงไก่แซ่บๆ
คือไม่ยากเลย
ให้เพิ่นกินกินนำกันเดี๋ยวนี้กิน เฮ็ดใส่ข้าวแลงเดี๋ยวนี้เป็นจั่งใดดงไก่นี่ หาเบิ่งโลด อันนี้หมักไว้แล้วครับผมหมักหมักนี่ หมักตัวนี้ล่ะ หมักตัวนี้ไปประมาณสองเป๊ก
ไม่ยากดอกเต็มคาราเบล
อย่างจังเลยบัด เดี๋ยวรู้กัน นี่พี่น้องเดี๋ยวไก่ลงแล้ว
ทั้งหมดได้ของพรรษาเขากินเอาให้มันนอกคนนี้ไปเก่า
โอ้ยขวมเลยเนาะ ยังจังพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำในขวดนั้น โคเล่มัน ดงไก่พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดใต้น้ำคือเพิ่นดอก
นี่เนี่ยเขาเรียกเนี่ย
เฮ็ด
คั่วไก่
ขัวไก่ ขัว ดงไก่เขาเอิ้นดงไก่ ไก่หลงดง
ไก่ลง บ่แม่นต้มบ่
ไก่หลงดงคล้ายๆใต้น้ำล่ะ แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดแบบใต้น้ำเราสิ
น้องจะผัก
ดงอุ่นๆไปเรื่อยๆ ดงไปเรื่อยๆ ให้มันเปื่อย ไก่แม่ไข่เด้พี่น้องนี่ไก่แม่ไข่เด้นี่ แต่มันไข่ได้หลายหลายไข่มาโดนแล้วล่ะ มือตำเครื่องจนบอกว่าปวดแขนเนาะโอ้ยจักสิว่าส่ำใด โอ้ล้างแล้วบ่โอ้ยพลาดแล้วเอาบ่เป็นหยังดอกล้างเลย
ปลานิดหน่อย เปลี่ยนปลานิดน้อย
ยาวเลย
ว่าสิเอา
น้ำเต็มแล้ว
เอาล้างออกโลดล้างออกโลดอ้ายว่าสิเอาน้ำ อันนี้ใส่อีก
มาใส่เข้า
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
เลี่ยนปลานิดหน่อยบ่ได้ปลาครับมื้อนี้
บ่เป็นหยัง ได้ไก่
กินคั่วไก่
เดี๋ยวไปเอาเลือดไก่มาใส่อีก มีเลือดไก่
สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคน เยี่ยมไปนิดหน่อยครับผมรายงานตัว
เอาไว้ใส่แล้วบัดนี้
วันนี้ไม่ได้ปลาจัก
เอาไว้ วางไว้โคกแหน่วางไว้โคกแหน่ครับพ่อแม่พี่น้องดงไก่เด้นี่ ไก่หลงดงเขาเอิ้นไก่หลงดง
เอาดงใกล้กับดงใกล้
เฮ็ดเพิ่งมาซื่อๆดอกนี่ มันสิเป็นจั่งใดแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่น้องเอ้ย
ขัวกับขัว
เดี๋ยวสิ
โดมันทอดขัว
ตุ๋นไปเรื่อยๆนี่ล่ะอุ่นอุ่นร่วนไปเรื่อยๆจนกว่าไก่สิเปื่อยนั่นล่ะ ใส่เครื่องใส่พริกแกงใต้ แล้วก็ใส่ ตำเครื่องเพิ่มนิดๆหน่อยๆไปตามอัตภาพครับผม
อ๋อกำลังสดเลย
นี่แหละเตาเรา
นี่
ร่วนไปเรื่อยๆครับผมร่วนไปเรื่อยๆ เอาให้มันเปื่อย คักๆโลด ใส่สมุนไพรไปหน้อยหนึ่ง บางอย่างคัก มาครับพ่อแม่พี่น้องมา สูตรเด็ดครับผมสูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด็ดเอา ไปจัดการ จูดลงไปครับผม เอาใส่หมดไอ้ใส่หมด
เอาน้ำมาเลยป่ะ
เอาน้ำเบิดเลย
มันสูตรนี้นะครับสูตรมั่วซั่ว
แม่งเอา มันยังลดลงไป เปียก
นี่แหละครับนี่สูตรน้ำมะพร้าวสูตรน้ำมะพร้าว
สูตรมั่วซั่ว
นี่แหละ มาคักครับผมเตานั่นละ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับพี่โอ้ยหัวหน้า โอ้ยพอลงหอมห่วยๆขึ้นเลยบัดนี้ รอให้น้ำมันเหือดลงก่อน น้ำมัน ลดลงให้มันเหลือน้ำน้อยๆครับผมพ่อพี่น้อง
เอาอีหลาว่าโป๊หนามาหั่น
เดี๋ยว ก่อนสิเอาลงเสียวต้นหอมกับ ยี่หร่ามาโปะหนาครับผมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็รู้กันว่าสิแซ่บสินัวหรือสิเป็นจังไดจังว่ากันครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เปิดบันนี้
จ๊ะเอ
ดังตื่นตาตื่นตาตื่นตาลงมา
อ กินคือหอมแต่เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาละหอมกับหอมตัว
หอมฮอดอันดังพี่น้องบ่เนาะนี่เนาะคือคักแท้
หิวแล้ว
กลิ่นหอมมากเลยครับไอ้ใส่
นะครับ
ใส่อันนั้นเด้อครับเด้อใส่น้ำมะพร้าวโอ้คือหอมแท้ เดี๋ยว โอ้หอมครับพี่น้องเอ้ย สิไปเกลือไก่ได้บัดนี้กินแล้วไอ้เฮ็ดสุกแล้วสิไปเกลือไก่ได้บัดนี้
ผมผม
โอ้หอมอีหลีพี่น้อง คักๆๆๆๆพี่น้องโอ้ยคักอีหลีไหม แน่นอนแน่นอน อ้ายเอาทัพพีมาเบิ่งล่ะ มาคนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอะ มาคนเบิ่งให้อ้ายคนเบิ่ง โอ้ มีฮอด เลือดก้อนมีฮอดไส้บัดนี้เบ้ยอย่าเหี่ยเด้ออ้ายอย่าเหี่ยเด้อ เหี่ยนี่ผิดกันโลดเด้นี่ ดงไก่พี่น้องดงไก่นี่ไก่หลงดงเขาเอิ้นไก่หลงดงไก่หลงดง โอ้บักคักเลย ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนบัดนี้โอ้ยหอมคักหอมคัก รอแป๊บนึงครับให้มัน แต่ก็พอดีแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผมแป๊บนึง ครับพ่อแม่พี่น้อง ตักแล้วนี่ ไก่หลงดงใส่น้ำมะพร้าวโอ้ย หอมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกแกงไต่ให้คักโอ้ย เออๆๆรอบแรกเพิ่นใส่นี่ครับผมนี่ เพิ่นกินใส่กระโปงมะพร้าว เดี๋ยวสิตักใส่กระโปงมะพร้าวให้เพิ่นกินก่อนนี่
เออใส่กลุ่มว่าก็ละ
มันหอมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มะพร้าวใส่น้ำมะพร้าวมันหอมเด้อ ใส่น้ำมะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ คักเลยเด้อ หัวเราะกึกๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห หัวเราะเก๊กๆเลยเป็นจั่งใดวะนี่
โอ้ย
มีความสุขคักเนาะ
ให้เปล่า โอ้ยมันนอกแต่มันว่า
อืม อืมหอมจังเนาะ อืม โอ้ พี่น้องเอ้ย อืม อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออย่าหาเฮ็ดเด้อ <laughs> ขายกินหาขี้ตาแต่ว่าแต่ว่ามันหอมเด้อพี่น้องนี่ เพราะว่าอันใส่กระโปงมะพร้าวอันมะพร้าวน้ำหอมบัดนี้ เรื่องของเรื่องน่ะโอ้ย เข้าท่าเข้าท่า อืมหัวเราะหัวเราะอากๆเลยบัดนี้ เจอของแท้แล้วหัวเราะเลยบัดนี้ โอ้ อย่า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 ข่มโป๊เด้อ เอาน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้มีไปถ่ายให้ถ่ายเอาเองนี่ล่ะ อืม คักๆครับหอม
อืม
รสชาติดี เดี๋ยวเพิ่งหัวเราะอีก <laughs> อืม อืมก็สิฮู้ตัวหัวเราะเพราะหยัง
ก็ตายอยู่
มันสิเป็นแนวเดียวนั่นแหล้ว
กวน
อืม
ผมกลัวว่า
อืม
โอ้ยสวยก็มีคนแบบ
อืม
อันนี้มันเอาแบบไหม
<laughs>
แบบ ถ้าใช้
มาเด้อ
ถ้าใช้ถ้วยลวกมันมาจำเลยมั้ย
อืม
ต้องใช้ปอข้าว
อืม
ท้ายว่ะสูตรเนี่ย ครั้งแรกนั่นมันกิน แบบสูตรนี้
กินนี่น่ะไปละ
งัวงามคู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ เสืออ้วน
บอกแล้วกินนี่น่ะไปละ
กับสมิงจอยครับผม เสืออ้วนกับสมิงจอย กินกันไก่ อืม บ่หัวจังได๋ล่ะใส่ไปสองหยอดเนาะ ใส่ไปสองหยอดหัวเราะอากๆเลยบัดนี้เป็นจังได ดีนะบ่ได้
กินน้ำมะนาวให้เพิ่นแน่นี่
อืม ดีนะบ่ได้เอาอัน ตัวเป็นยางใส่แค่อันเป็นใบซื่อๆเด้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาน้ำเติมอีกจักหน้อยหนึ่ง โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบาปแล้วเนาะ
มีหยังอีก
เฮ็ดบาปแล้วเราว่าอิหยังอีกว่าซั่น แม่ เราว่าใส่นี่มันหอมว่าซั่น พี่น้องเอ้ยว่าซั่น
หอมหอมหอม
โอ้
พอแล้ว อ่ะจานนี่อันนั้นจานนี่
โอ้ มันแซ่บเนาะมันหอมเนาะ ก็กินนำกันอยู่บ่แม่นบ่ โอ้ ใส่ถ้วยเพิ่นบ่มักครับ เพิ่นมักแบบแบบว่าอันมันหอมว่าซั่นหอมอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นเด้ผมก็กินมาแล้วกินนำกันกับเพิ่นนี่ล่ะ เอาเอาเอาเดี๋ยวสิว่าอัน อันนี้ผมผมหยิบนำเพิ่นก่อน มันหอมอีหลีผมบอกตรงๆนี่ล่ะอือเข้าปากซะอือ อืม อืม อืม
เอาละ
อืมไปตักให้ไหม
เอาแล้ว
พอแล้ว
โอ้มันจะแตกแล้วท้อง
อืม
ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยหัวก็จะมีบ่
ห่อไว้ได้มันแตก
อืม
แตก
หัวแตกพอดี
ห่อแตกว่าได้
จะคุ้มเลย
บ้าน
จังหวะ
อืม
ข้าวมันไก่
มันทำไก่
อะไรเมื่อกี้โต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเลยบ่ แม่ อืมพ่อเพิ่นเพิ่นมาคุ้มพ่อเพิ่นเพิ่นย้านพ่อเพิ่นกินแต่เหล้า
เอาชาม
บ่ให้กินไอ้ ให้กินแกงไก่อยู่ไปอ้ายไปตัก ตักใส่ถ้วยนี่ ตักใส่ถ้วยอีกไหม โอ้ย
เต็มกระทะเยอะ เอาแบบไหนเลย
เออนั่นละ
แม่งใส่เล่น
เอาน้ำหลายๆเนี่ย น้ำหลายๆเนี่ย พอพอพอเคลียร์ให้มันเคลียร์มันทั่วกัน เดี๋ยวไปแบ่งใส่อัน ไอ้ อันนี้บักพร้าวอ่อนเฮา
ยิ้มเลย เอามาให้เยอะ
อืม กำลังสิแบ่งใส่บักพร้าวอยู่นี่ โอ้เอาแบ่งแบ่งง่ายแบ่งใส่บักพร้าวเลย เดี๋ยวเพิ่นก็กินน้ำคือเขาหั่นล่ะเพิ่นบ่ไปไสดอกอยู่นำกันนี่ล่ะ อืมโอ้ บ่แม่นว่าอันอนาจารกันได้พี่พี่น้องกันก็คืออัน กินกันแบบนี้แหละครับผมนี่นี่
อืม
มันหอมเลยพี่น้อง
อยากกินน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำให้เพิ่นก่อนบัดนี้
ย้ำมาทีเรื่องนี้
เอา คลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผมฮักกันมันกันฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม นี่ครับอ้ายชายสองคน นั่นโดนๆพ้อกันเทื่อนึงครับผมฮักกันมันกันฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม มาทักทายอัน เอฟ ซี เนี่ยอ้าย
ครับ
ครับครับ
อืม
บ้านมันนิดหน่อย
บอกว่าเก่ง
อืม เพิ่นบ่เพิ่นบ่เคยเว้าดอก
สูตรนี้อร่อยว่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฮักกันมันแก่นฮักแป้งแบ่งปันกันคือเก่าครับผมฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับผม พรานจําเป็นครับผมเป็นจังซี่ล่ะ ในเมื่อไปล่าบ่ได้ก็หากินไอ้ของในตู้ในใดไปครับผมพี่น้อง สวัสดีครับขอบคุณครับที่ชมคลิป
ใส่น้ำปลาหอมดี
อืมมันหอมเด้